สวัสดีนะครับ สมาชิกทอฝันการเกษตรทุกท่านนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ พอดียังมี ส่วนที่เพิ่มเติมนะครับ พอดีผม ได้มาเห็น มะม่วงที่ผมเสียบยอดไว้ก็เลยอยากนำเสนอให้สมาชิก ได้ชมนะครับ เพราะในคลิปต่อๆไปผมจะ อธิบายขั้นตอนการเสียบยอดโดยเว้นตาแตก มะม่วงต้นนี้นะครับ ต้นตอเป็น มะม่วงกะล่อนนะครับ ผมเอา มหาชนกนะครับ มหาชนกมาเสียบ เสียบแบบริมนะครับ แล้วการเสียบของผมเนี่ย ไม่ใช้ พาราฟิล์มนะครับ ผมใช้แค่เทปพันกิ่ง ซึ่ง ผมจะเว้นตาแตกไว้ข้างบนนะครับ เนี่ย ผมจะไม่พันพาราฟิล์มผมพาราฟิล์มผมก็ไม่พัน จริงๆไอ้ต้นนี้ก็เช่นกันนะครับ ต้นนี้ ต้นตอเป็น กระล่อนเช่นกัน แล้วก็ ยอดพันธุ์ดีเป็น ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นมันขุนศรีนะครับ ก็ สำเร็จทั้งสองอย่างนะครับ ทั้งสอง ทั้งสองต้น ก็คือ วิธีการก็คือ ผมจะพันขึ้นมานะครับ ใช้ เทปพันกิ่งนะพัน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 แล้วก็มาหยุดแค่ตรงนี้ แล้วก็เว้นตาแตก แล้วก็ ของผมนี่ไม่กลัว ไม่กลัวแดดนะครับ ผมจะไปไว้กลางแดดเลย เป็นจะเรียกว่าความรู้ใหม่ของผมนะครับ ผมทำตามท่านอาจารย์นะครับ ท่านอาจารย์มนตรีนะครับ ขออภัยที่เอ่ยนามนะครับ ก็ได้ไป เรียนรู้นะครับ จากท่านอาจารย์มนตรีจาก ออนไลน์นะครับ เรียนรู้ผ่านออนไลน์แล้วก็ ก็ได้นำวิธีการของท่านมาประยุกต์ใช้กับ สวนทอฝันของผมนะครับ ก็ นอกจากมะม่วงผมยัง เสียบยอด บักซีดานะครับ ทางอีสานเรียกบักซีดานะครับ ผมเองก็ บ้าน เกิดอยู่อุดรนะครับ หรือทาง ภาคกลางเรียกว่าฝรั่งนะครับ ก็ เสียบลักษณะเช่นเดียวกันครับ ก็คือเว้นตาแตก แต่ผมเอา เทปพันกิ่งเอาออกหมดแล้วนะครับ ก็คือเนี่ย ผม พันเว้นตาแตกมาจนถึงเนี่ย อันนี้ไม่ได้ไปเข้าเตาอบนะครับ ทั้งสองวิธีเออทั้งสองอ่า ต้นไม้สองชนิดนี้ไม่ได้เข้าเตาอบ ก็ เสียบแบบ จะจะเรียกว่าอะไร เสียบเปลือยอ่ะก็ไม่ใช่เนาะ เสียบยอดแล้วไปตากแดดครับ เว้นตาแตก เสียบ พัน เทปพันกิ่งเว้นตาแตกแล้วไป ตากแดด เสร็จแล้วก็รอให้เขาอ่า แตกยอดออกมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะ นี่แหละครับ ถ่ายให้ชมใกล้ๆ ผมเสียบตรงนี้นะครับเนี่ย นี่ก็เสียบตรงนี้ ตัวนี้เสียบตรงนี้นะครับ ยอดที่โผล่มาก็ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ อันนี้ยอดที่โผล่มาเนี่ย คือตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ จริงๆอาจารย์ตู้บอกว่าเด็ดออกเลย ไปแก่ๆเนี่ย แย่งอาหารนะครับ ให้เหลือใบ ใบใหม่ไว้ จริงๆทฤษฎีนี้หลักการนี้นะครับ เสียบได้ทั้งหมดเลยนะครับ ผมเคยไปเสียบกับพริก นะครับ แล้วก็มะเขือ แต่ไม่ค่อยได้มีเวลามาดูนะครับ รู้สึกจะเหลืออยู่ต้นหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู พริกนะครับ พริกพันธุ์เดียวเนี่ย มีสอง สายพันธุ์อยู่ในต้นเดียวนะครับต้นเดียว อันนี้กำลังปลูกใหม่นะครับ งามทีเดียวใบใหญ่มากพริก นะครับ มันญี่ปุ่นก็ปลูกนะครับนี่ครับ เนี่ย นี่เป็น พริกหยวกนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย มันลูกมันหายไปแล้วเป็นอีกชนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูแล้วก็จะเอา ที่เป็นภาพชัดๆมาให้ชมวันหลังนะครับ ร่องรอย